โอ้คุณเล่นเกมผีไปดูแล้วเอ้าคุณเฮอรี่เมคไม่ต้องกลัวครับเกมไม่น่ากลัว
สวัสดีครับผมก้องภพชื่อพี่เหอะพี่เหอะ
เออต่อมาครับ
พี่เหอะ
ดูพูดสิเหี้ยอย่าพลาดทำไมเป็นใบ้เหรอวะ
เฮ้ยเอาดอกกูเหรอ
มึงไม่พูดละ
ชอบชอบชื่อชื่อชื่อเชอรี่ครับ
อ่าถึงเราของมันเนี่ยอ่ะคนต่อมาครับคนขวามือ
สวัสดีครับผมกายนะครับ
อ่าเราชื่อกายนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้ว let's go
มาแล้ว
ขอบคุณมากครับอุ้ยอ่ะขออ่านอ่านอ่าน
มาแล้ว
Let's go
ชิคาโก
U S A.
สหรัฐอเมริกา สมาชิกลัทธินาธานคาซองโกได้กลับมาที่โรงฆ่าสัตว์ที่เขาเคยทำงานในวัยเยาว์
ไอผีหมูเพียบเลยผี
เฮ้ยเพิ่งดิที่นั่นนาธานได้พยายามอัญเชิญปีศาจอาเซลขึ้นมาด้วยการใช้หมูเป็นๆนำมาเป็นเครื่องสังเวยเฮ้ยกูเองกูเองกูเองกูเอาสังเวยของอร่อย
ว่าเผาหมูว่าเผาหมูแน่เลย
ใช่ใช่แล้วเมื่อร่างกายของเราทรุดโทรมลง ตอนนี้นาธานมีเพียงความหิวโหยที่ไม่อาจถูกเติมเต็ม เฮ้ยแมวหยุดร้องดิ คุณตามหาเพื่อนของคุณจนพบและหวังว่าไม่หวังเพียงจะหยุดการนองเลือดนี้ไว้ให้ได้ หวังซี่ปี้เจ้าหมดแล้ววะอุ้ยที่เราจากไหนอ่ะเฮ้ยวันนี้เราเปิดตัวประเทศว่ะเดี๋ยวทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า
Devour.
จีว้าวนี่มีซิริอ่านให้นะครับ
มาหรอ
มาแล้วเราอยู่ในโรงฆ่าสัตว์กันครับอย่างที่น่าสงสารมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
กระดูกกระดูกคนลอยคนรอเขาตอบกลับ
ทำไมวะ
เขาไม่ตอบอย่างเงี้ยนะ
อ่ะ
นี่คือสภาพคนที่รอเอ่อเธอบอกว่าไปเข้าน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
เออเล่นเล่นตัวผมส้ม
เอ้ยอันนี้หมูมีหมูให้จับด้วยอ่ะ
นี่มียา
กุญแจโอ้ยมึงปีนข้ามไม่ได้เหรอ
<laughs>
มึงปีนไม่ได้เหรอวะแค่นี้แล้วตัวกูเกินครึ่งแล้วอ่ะ
หมูมีเขาด้วย
เออแต่แต่เราไม่มีเขาไงเพราะเขาอยู่กับเธอ
บัฟฟาโล
น่าสงสารแล้วนะครับ
โยสุดท้ายพี่เกดใช่ไหมอันนี้พี่เกดใช่ไหมโอ้ยเฮ้ยใครทำอะไร
ไม่รู้
เฮ้ยเท่
เปิดประตูแค่กดเปิดประตูแค่นั้นเอง
เสียงโคตรแบบโคตร epic อะแบบ cinematic จัดโอเคนะครับทุกคนตอนนี้อย่าเพิ่งไปกวนครับตอนนี้ผียังยังไม่ออกมานะตอนนี้คือพวกเรากำลังสำรวจ map อยู่นะครับกำลังจำทาง map อะไรพวกนี้อยู่
งั้นเราวางของไว้ตรงนี้เลยกันเหมือนตรงนี้ไม่ต้องการ
ใช่ใช่คือเกมนี้นะครับถ้าเรายังไม่เปิดตัวผีผียังจะไม่ไล่เรานะเราต้องสำรวจ map แล้วก็เอาของมาฟาร์มดีๆอ่ะนะครับเวลาเปิดเปิดตัวผีปุ๊บผีมันจะเริ่มเอ่อออกออกล่าเรานะครับเราก็ต้องเอาของที่แบบผีมันแบบไม่ชอบไปเผาหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับครบสิบชิ้นผีก็จะตายอะไรประมาณนี้
โอ๊ตเองรับได้เปล่าหมูกินคนนะเองรับได้เปล่า
โอ้โหกูจะกินคืนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำดาวโบร
<laughs> ทำดาวโบรเอ้ยนี่ล็อกได้โปรดดูเต็มจอนะครับไม่ต้องกลัวเชื่อผมมันไม่น่ากลัวจริงๆครับมั้งเอ้ยเอ้ยใครทำอะไร
โอ้
ไอ้กาย
ใครทำอะไรอ่ะ
กูมุดท่อกูมุดท่อ
เชดโลเพเป็นหนูท่อ
ไล่เปิดประตูข้างบนน่ะน่าจะมี
ไหนท่ออ่ะนั่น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 อันนี้ใครเนี่ยอันนี้กายป้าผู้หญิงผมส้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่อาแก่ผมเทานี่กูเอง
โอเค
เนี่ยมันต้องมีประตูสักบานนะที่มีผีอะ
ลงได้ไหมลงได้ไหมนี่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 ใช่แล้วเฮ้ยท่าคานโอ้โห เฮ้ยดูแต่ละคนคานดิ
เนี่ยตอนแรกมันมีหมูสามตัวกิน
ไอพี่ไอพี่หันนะอ้าวไม่ทันแล้ว
โอ้โอ้นี่นี่
ทำอะไรอ่ะมันมีตุ้งตั้งไปหมดเลย โอ้อ๋อโอ้เอออย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถอยกันไหมถอยกันไหม
เอ้า
come back come back bro come back come back
come back come back come back ไอ้กูไม่ได้อ่านกันจดหมายเลยอ่ะ สักพักคุณก็ชินกับเสียงโอดครวญของพวกหมูที่กำลังถูกเชือดเหมือนกับที่ฉันชินในตอนนี้ใช้ฆาตกรเขียนมันอาจจะดูฟังแบบฟังแปลกนะแต่ฉันเองก็แอบอิจฉาหมูพวกพวกทุยพวกนั้นไม่มีงานต้องทำไม่มีอะไรต้องกังวลแค่กินกินกินแล้วก็กินทั้งวันเหมือนไม่มีอะไรสามารถจะมาทำให้พวกมันอิ่มได้ถึงอย่างนั้นก็เถอะฉันก็พอรู้ว่ามันเป็นยังไง
อบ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 
แต่ไปแต่กล้องนำอ๋อไฟดับไปเลยอ้าวไฟกูดับอยู่ไหนอะ ไฟฉายเปิดไม่ได้ครับทุกคนมืดหน่อยเปิดไม่ได้ไฟฉาย
เห็นเงาเงานะเห็นเงาว่านั่นน่ะยืนยืนตัว
เฮ้ย กูว่ามันโดดลงเครื่องเชื่อปะใช่ปะเฮ้ยกูขออยู่ข้างหน้าดิกูนำกูนำอุ้ยมันตัวหูสูงมากเลยอะอุ้ยหลอนเว้ยตอนนี้หลอน
ไม่ใช่หมูว่ะไม่ใช่หมูอย่างที่กูคิดว่ะ
อุ้ยเจ็ดเบ้มตัวไรเอ้ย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 เอาละรู้แล้วท่อมีไว้ทำอะไรชาลี
ให้มันเดินนี่เองไอเด็ก
ให้มันคานอ่ะ โอ้ไฟกลับมาแล้ว
โอ้ตัวคานได้กูไม่ชอบเลย
เฮ้ยแล้วตัวมันแบบมันผอมมากเลยอ่ะ
วิ่งเร็วแน่เลยว่ะ
อันนี้เปิดประตูนี่เนี่ย
น้ำมันเป็นเครื่องเปล่าเอาเครื่องให้มันปั่นอ่ะ
อ๋อ
ข้างล่างมีเนื้อด้วย
น้ำมันมาใส่เครื่องนี้ใช่ไหม
อุ้ย
เอามาใส่มาใส่ปุ๊บแล้วก็มาหมุนนี่ไงมาบด
ห้องที่แช่เย็น คงไม่เย็นเท่าจิตใจเธอเย็นชา
ผีโอ้ย
ไหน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 
อ๋ออ๋อผีเป็นหมูผีเป็นตัว
อ๋อโอเคหมูวิ่งไล่ว่ะ
หมูกูโดนหมูกุ้ย
ด่านนี้ไม่ถูกใจกูสุด
ๆอิสลามไม่ถูกใจสิ่ง
ตอนตอนนี้ผีจะเริ่มเอ่อล่าแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เอาหมูไปไปแบบไปลงเครื่องสักตัวนะตอนนี้ผีผีมันจะยังมันจะ
สามอยู่ไหนวะ
มันจะยังไม่โกรธเรานะครับนี่นี่นี่ คือเหมือนเราต้องเอาเอาหมูเนี่ย
แล้วกูจะไล่มันยังไงแล้วกูจะไล่มันยังไง
ต้องเอาขี้หมูบ้านอ่ะที่ให้หมูมันตอมบ้านอ่ะ
กูเก็บไปแล้ว
เอาวางต้องวางปะ
เหมือนเก็บโยนไม่ได้ไม่มี
เหมือนว่าเหมือนว่าเราต้องนี่นะครับต้องเอาหมูเนี่ยไปเผานะเอ้ยเอาไปลงเครื่องให้ครบสิบตัวแล้วผีก็จะตายนะซึ่งยิ่งถ้าเราเผาเยอะเท่าไหร่นะครับผีก็จะยิ่งเข้าสู่โหมดไล่ล่า เร็วเท่านั้นนะครับยิ่งเราเผาเยอะผีก็วิ่งเร็วยิ่งวิ่งทุยยิ่งวิ่งเร็วนะครับเฮ้ยนี่นี่ทุกคนอันนี้คือหน้าผีนะครับ เฮ้ยมันถืออะไรอยู่อ่ะมันจะโยนใส่เราหรือเปล่าเฮ้ย ขอขอดูก่อนอุ้ยน่ากลัวมากอ่ะเหมือน เหมือนกอบลินอ่ะ อุ้ยดูดิ มันมันถือหน้ากากหมูว่าตอนแปลงตอนเข้าร่างมันน่าจะเป็นใส่หน้ากากหมูแน่เลย
จะร้องเพลงอ่ะ
ตอนนี้ผีมันยังแบบมันยังไม่ไล่ล่านะครับ เสียงตัวอะไรนี่
ผีเบ้าผีผีเบ้าอยู่ไหนผีเบ้าอยู่ไหน ผีเบ้าผีเบ้า
คราวนี้ไม่เคยมาเว้ย ตั้งที่ผีมาดีกว่า
ผีเบ้าผีเบ้า
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่ไปดิไปไหน ได้แล้วกระดูกนะครับ เก็บกระดูกมาแล้วก็เดี๋ยวเอากระดูกไปให้หมูนะครับหมูก็จะมากินกระดูกแล้วเราก็จังหวะนั้นเราก็จะสามารถอุ้มหมูได้อุ้ยตรงนี้ไม่เคยมา เฮ้ยโอ้โหไม่มีเยอะเลยเนี่ยเป็นเป็นออฟฟิศเว้ยออฟฟิศโอ้โห แต่ว่าตัวนี้น่ากลัวน่าจะ น่ารักมากเลยเนี่ยน่ารักสุขสุขสุขภาพ
อ๋อเชื่อมกันโอเค
เฮ้ยวางมานี่เร็ว เมื่อกี้เร็วหมูกินกระดูกเหรอเพิ่งรู้เนี่ย ปกติหมูกินอะไรอ่ะ
แครอท
ดูตามันไม่ใช่มันไม่ใช่หมูปกติอะดิ
แครอท <laughs> ไมครับอ่ะ ได้มาแล้ว
แครอท
ได้หมูมาตัว
โอเค
ไหมครับ
หนึ่งกูได้หมูมาตัวหนึ่ง
กูมีได้แล้วเหมือนกันถือมาถือมาถือมา
แล้วพี่เอามากองหมดแล้ว
น่าจะต้องเอาหมูแขวนข้างบนปะนี่ปะ นี่ไง
กูได้กรงกรงขังข้าวมาอีกแล้วเนี่ย
เอาหมูแขวนข้างบนนี้เอ้ากูแขวนไปแล้ว
ไปใส่เลย
ใส่ตรงไหนอะน้ำมันอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ย
ขอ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 โอเคใส่นะ
ใส่เลยใส่เลย
เราไปตากล้องก็ต้องใส่ เราใส่บลูทูธด้วยนะเหมือนฉีดน้ำมันเข้าเรียบร้อยโอ้เอาระวังมาเลย อือหือ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงรอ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 ไข่รอขันคนนึงรอขันคนนึง
เอ้ ยชิบหาย YouTube ติดเหลืองวะเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้ผีมันจะเริ่มไล่ล่าแล้วนะครับโอเคตัวหนึ่งแล้วผีมันจะเริ่มโกรธง่ายขึ้นแล้วนะเราจะได้เวลาวิ่งเดอะแฟลชแล้วนะครับ
ใส่ใส่ใส่น้ำมันหน่อยใส่น้ำมันหน่อย
ถึงเวลาสนุกแล้วทุกคนเดี๋ยวดูข้างนอกให้เช็คให้เช็คให้
ใส่เลยเหรอ
เอา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจีให้จีให้
หาละ
ได้ยินเสียงข้างหน้า หรือหรือข้างบนวะเอาหายไปแล้วอ่ะ
หาแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเร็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 ว
เฮ้ยกู ตรงไหน มาแล้วแล้วกูมัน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 วิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันชาร์จมันวิ่งมันวิ่งออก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 แล้วไปไปไป
ขึ้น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 
เอาขึ้นเหรอไอ้ที่ชิบหายกูสวน
อ้าวกูคือขึ้น
ขึ้นมาพุทธขึ้นมา
มันกลับไปหาใครอ่ะ
มันไปไหนล่ะทันไหมเหรอขึ้นอ่ะ
เฮ้ยจีได้ต่อนะตาตาไม่แดงตาไม่แดงตาไม่แดงเดี๋ยวกูจีเอง
ขึ้นไม่ทัน
ไม่ค่อยน่ากลัวตอนมันคานอ่ะ
เยี่ยมเลย
โอเคหายแล้วหายแล้วหายแล้วมันกลับไปคันล่างเดิมแล้ว ยิ่งกิจกรรมมีความคืบหน้ามากเท่าไหร่การทำให้นาธานสงบลงก็ยากขึ้นเท่านั้นโอเคโอเค
โอ้หมูหมูเยอะมากเลยว่ะ
เฮ้ยจะเริ่มไปไหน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  มานี่โอเคได้กระดูกมาแล้ว
แต่ตอนนี้เราเราต้องเก็บคนละสี่คนละสี่
ที
เออ
ขวดเนี่ย
เอ้ยทำไมมันทางทันทางตันอะชิบหายแล้ว
เฮ้ย อยู่ตรงนี้อีกป่าวะ
ถ้ามาตรงนี้คือตายเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ดูไปถึงเห็นผีกันทั้งบ้านอ๋ออย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ทีเนี้ยเราจะได้ stack เจ็ดเจ็ดตัวตอนเนี้ย
เอาแล้วมาละเอามันโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
มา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 รอมารอในนี้มารอในนี้
เฮ้ยขอขอ
ไหนไหน
มันไม่อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
มาเร็ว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 เร็ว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 กินกินโหมันเดินช้ามากเลย โอ้ยหมูหมูออกไป
โอ้ยดีอะอันนี้อยู่ไหนอ๋อ
มีหมู อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่มึงกูอยู่มึง
โอ้ยขึ้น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 
ดูท่อด้วยนะท่ออยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ไอ้กูถูหมู ถือหมูมาถูหมูแห่ถูหมูมาถูหมีแห่ถูหมูไปแขวนแขวนอะไรวะแขวนเหล็ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่ามาถ่วงกู ไอ้ทีท่ออยู่
อ่ะมึงดูซ้ายกูดูขวา
เออ
อ้าวได้ได้ได้เอาตกใจหมดไอ้เหี้ย
มา
หมดแล้วเนี่ย
ไอ้กระดูกใครอันนึงตกที่พื้นโอ้ย
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูกู
เก็บเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ผีอยู่กู
อ้าวมันล็อกไอ้ไอ้ไอ้พี่
เอาไป
เอ้า
มันล็อกประตู
ทำไมอ่ะ
ช่วยด้วยไฟฉายจะหมดแล้ว
ไม่รู้ กูโดนล็อก กูโดนล็อกประตู
มันไปเลยมาไล่กูไปเลยมาไล่กู
ใจอย่าเกรียนเลยสัตว์กูโดนเกรียน
ตัวนี้ผมจุกผมจุก ตัวนี้ผมจุก
อ๋อแสดงว่าถ้าถ้า
จุกลงข้างล่าง
ผีพอพอผีมันไล่มัน
จุกครับจุก มา
รอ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 ช่วยรอช่วย
มาเร็วมาเร็ว มาไล่กูอยู่
พูดพูดพูด
มาไล่อยู่
ช่วยพูด
จุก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 
เขาปีนลงไปได้มันปีนลงไปได้
จุกขาดจุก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 เกวงเกวง
ดูแล้วเช็คกระดูกให้แล้ว เช็คกระดูกให้แล้ว
พุดไปเลยพุดไปเลยพุดไปเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ไอ้นิ่ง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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคหายแล้วหายแล้วเออหายแล้วอุ้ยรอบเดียวหายเลยเว้ย
ไอ้พอผีแม่งโกรธแม่ง ล็อกประตูได้ด้วย
<laughs> ชิบหายแล้วความยากเฮ้ยหุ่นสวยนะเนี่ย
หาหาหมูให้หน่อยดิ
หุ่นสวยนะเนี่ยพี่รู้ตัว
มีกระดูกอะ
เอาเออว่ะ
โดนโดนอีกแล้วอย่าไปกลัวครับผมผมเป็นไอ้อ้วนวิ่งเร็วหลังเข้า
โอ้ยหมูหมูมันช้ามันช้า
ไอหมูป่า
เฮ้ยกูถือหมูอยู่อ่ะเดี๋ยวเอาหมูไปแขวนแล้วนะเดี๋ยวจะถือหมู
ได้แขวนแล้วไอ้
แขวนแล้วแขวนแล้ว
ไปแขวนหมี
แขวนแล้ว
ของไฟแบบเนี้ย
อ๋อห้องลงเอาแม่งปิดประตูอีกโอ้
เอ้าเหี้ยเอ้ยปิดประตู
เฮ้ยขอบคุณสำหรับ
ไปเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอ่อเท่าไหร่วะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
หวานตัดขาเค็มตัดไตเขาไม่รักก็ตัดใจ
โอ้
โอ้โหเฮ้ยหลักมาหลักมาจีจีใครก็ได้
รอรอรอ
เมื่อกี้อะไรกี่บาทอะขอโทษขอโทษผมไม่เห็นนะครับขอบคุณมากเลย
แดงแดง
กี่บาทวะเมื่อกี้
เข้าท่อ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 ไอ้ไม่ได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 ้
แล้วมันหายแล้ว
จะหมด
หมดแล้วมาหาแล้วห้องนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
หายแล้ว
เออถอด
ไม่ไม่มันกูฉายไปแล้วรอบนึง
ถอดหน้ากากออกมาแล้วข้างในเป็นใครครับผมดูหน้าเขาได้ชัดเจนนะครับ
ติดอยู่โอเคมา
ห้าบูทอ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณ donate ด้วยนะครับผมห้าบาทนะ
หย่อนหย่อนยาคนนึง หย่อนเลยหย่อนไอ้กายหย่อนเลยกายหย่อนเลย
ใครเมื่อกี้อ่ะไม่เห็นชื่อผมนั่งดูผมนั่งเปิดเทียบจอมันเป็นใน วาย ที อยู่อ่ะ เฮ้ยห้ามลงนะลงตูได้เลยนะตรงนี้นะครับมีคนบอกมาครับมีผู้ใหญ่ใจบุญบอกมา
รอรอเต็มเต็มแขวนเต็ม
<laughs>
คนมือว่างอ่ะรีบลงมาคนมือว่างรีบลงมาไปไปทีลงมาเร็ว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 
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย แขวนแขวน หมุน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  น้ำมันน้ำมันแล้วก็หมุนด้วย no way
เร็วเร็วเร็ว
no
มาแล้ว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 
no way ตาละหมุนตาละหมุน สวย
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ เรียบร้อย
ว้าวข้างล่างทำอะไรกันอ่ะ
ตะปูโอ้
เอามันแดกเลยเหรออุ้ย
ไอพีโดนแดก
ไม่ได้เหรอไม่เห็นอยากเห็นน่ะ
ไอพีแดกหายไปเลย
ไอพี่อ๋อต้องต้องไปสู้ก่อนเกิดป่ะว่า
เฮียกูเห็นเต็มตาเลย
กูเห็นเต็มตาเลย
ต้องไปสู้ก่อนเกิดแน่เลยอะ
เอาใส่น้ำมันดิยืนอึ้งอะไรกันนะ
กูเอ้ยชาลี
ทำกันทำกันเอากูเอาเอาโอเคกูกูนวดนวดนวด
ชิบหายแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้ไม่ทำไม่ทำ
โอ้ยกูเจ็บ
damage เราด้วย
โดนอะไรเจ็บเจ็บโอ้ย
เลือดเลือดไอพีเฮ้ยมีหัวใจไอพีอยู่
อ๋อ
นี่หัวใจใช่ไหมหรือเนื้อไอ้ก้อนเนื้อไอพีด้วย
ไอ้พีแม่งโคตรฮอตเป็นหนุ่มฮอตนี่เอง
เฮียแล้ว
อ๋อ
เอาเนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วข้างบนอ่ะออกมาแล้ว
มันจะเป็น เอาไปเอายาเอาไปเอายาก่อน กูไปเอายาก่อน
โอเคโอเค เอายาให้ยาให้ ตรงกลางปะ
ใช่ใช่อยู่ตรงกลาง
กลางๆเลย
กลาง
อย่า
เอามา
ใจ
เพิ่งหย่อนนะหย่อนหย่อน
กองห้องนี้สักสามสี่อันก็ได้นะ
ใจกลางเมืองป่านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรเอ้ยอยู่ไหนอะกูหาไอ้นี่ไม่เจอ
เออวางในห้องนี้ก็ได้สักสามสี่อันเพราะมันตัน ขอให้ขอให้มึงโชคดีอยู่กลางอ่ะ
อ๋อเยอะเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมูสี่ห้าตัว ไปดีกว่าเฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
ขอขอให้มึงโชค
อ้า
ขอให้มึงโชคดี
ออกไป เฮ้ยจะโอ้โหไปอยู่ตรงไข่กูเมื่อกี้กูก็กันกูมาแล้ว
มาเร็ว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 
เยอะไม่ไม่กูกูไม่ถือยามันเยอะมากมันเยอะมากเว้ยเอาไปแล้ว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 
ยำกำหม่อมแดง
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยกูโดนแดก ไปแล้วหมูร่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปต่อดิยืนทำไมอะไร อ๋อมันทำมันกลับร่างเดิมเลยช่วยชาลีก่อน
ไม่ยาทั้งหมดอยู่ข้างล่าง
ไม่ข้างบนกูเจอแล้วไงอ่ะเดี๋ยวถือยางไว้ด้วย
อ๋อโอเค
หากระดูกไม่เจออ่ะไอ ไอผีที่มันเป็นกระดูกอ่ะ
ไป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  วนวนวนแหละ
ว่ามันอยู่ตามท่อแน่เลยวะ ลองเห็น
เอาสวัสดีเพื่อน
มากับตา
ชาลีระวังนะมันตาแดง
ไป
แล้วอ่ะ ขึ้นบนขึ้นบนบรรจุได้ขึ้นมาขึ้นมา
โอเค เฮ้ยมันสงบแล้วมันสงบมันสงบแล้วทำดีนี่เป็นเด็กดีได้ก็ดีนี่
เหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยไปไหนกระดูกมานี่
เฮ้ยเฮียตกใจหมด
ไปโอเคกระดูกมา เพิ่งรู้ว่าตัวเดียวกับไอ้ที่บอกตัวสูงๆใช่ใช่
หาย ชิบหายชิบหายพูด
เฮ้ยทางตันรีบๆเร็วเอาใครโทรมา
พูด
ไม่ว่างรับสายเฮ้ยใครโทรมาวะเนี่ย
โทรมา
มาแล้วแล้วทางตัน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 
มาแล้วชิบหายทางตันทางตัน
นี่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 กูเองกูเองกูเองเออคนเดียวโอเคคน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 เดียว
วิ่งวิ่งออกหลังนะออกข้างหลังออกข้างหลังออกข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมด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  ไปไปไปหมดไปตามมาตาม
ไฟฉายที่หมดไปก็เหมือนกับความรักที่หมดใจ
เฮ้ยไปอย่าเพิ่งเล่นมุกไอ้เหี้ย
จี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 
เฮ้ยตามมาแล้ว
ตาแดงวะตาแดงวะตาแดงวะเฮ้ยมันดักมันดักมันดักแน่เลย
แดงแดงอยู่แดง
อ้าวใครโดนอ่ะ
ใครโดน
เออ
ชิบหายแล้วไอ้ตัวคนถือหมูด้วยไง
เอาคนถือหมูไปถูหมี
มึงมาหากูก่อนมึงมาให้ยากูก่อน
อันนี้เลือก โอ้ขอบคุณสำหรับโดเนทครับผมกี่บาทวะ
โดนไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เจ็บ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 
มาเบลให้ห้าบูดครับจุ๊บแมว
ยังมาอยู่ด้านขวาเราวุดวุด
ขอบคุณครับคุณผู้ชมสำหรับห้าบาทด้วยนะครับ
เอ้าแล้วไปขึ้นมา
บูดไหล
ถือไม่ได้
ชิบหายพูดมันมา
ตาแดงปะตาแดงปะไม่แดงไม่แดงกูจีกดิ
ตาแดง
ไม่แดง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 
อ่าคนเดียวอ่าจะรีหิวกันไป
ยิงแต่เสียงเยอะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังยังไอ้จิบหายตาแดงตาแดง จุกไปหาทางจุกลง
สงบแล้วสงบแล้วสงบแล้ว
หายแล้วหายแล้วโอเคมันสงบแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเหยียบ
เร็วเร็วกระดูกกระดูกใครก็ได้มาหยิบหน่อยชั้นสองครับชั้นสอง
กระดูก
เห็นเห็นเห็น
มากระดูกกระดูกเร็ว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 เออ
น่ะ ใจกี้
กูนึกว่ากูจะได้เสียกระดูก
เฮ้ยหมูหมูจะละเอ้ยเดี๋ยวกูวางเองเฮ้ยชิบมันไกลล่างแล้ว
ตายตาย
โอเคหมูเต็มเลยมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
หาแล้วพีพีพีกายกายกระดูกกายกายกระดูกกระดูก
ทางตันทางตันทางตัน
กายกระดูกกายหลักมึง เอาไปหลักกระดูกอันนี้ว่ะ
โอเคถือหมูแล้ว
กูรอเดี๋ยวกูรอตั้งรับ
อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย หน้าหลังมันไม่
save ไว้นะ save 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 ไว้ใครมีหมู
ยอมบอกเสียงมาข้างล่างเอ้ยกูอยู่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 
save ไว้
ออกไป
ไปไปไปเราไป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 
โอเคจุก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 
ไปทางนึงไปทาง
วิ่ง
ออกไปข้าง
นึงเร็วเร็ว
วิ่งวิ่ง
นอกไปข้างนอกโอ้ย
เร็วเร็ว
แอนหาทางจุกกูวิ่งเร็วเวลาถือถือหมูถือหมูแล้วมีพลังเฮ้ยมันดักหน้ากูมันดักหน้ากู
เฮีย ถอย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  ออกออกเราออกไปออกไป
กูโดนแล้วกูโดนแล้วเออยังยังยังได้อยู่ได้อยู่ โอ
รอช่วย
มามากู
เคโอเค
อยู่ช่วยอยู่ไปวิ่ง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 
ช่วยกูช่วย เฮ้ยตาแดงตาแดงตาแดง
วิ่ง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 ดิรอยเฮียอะไรลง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 ห้องฟรีอยู่ไหนวะ
จุกลงจุกลงครับจุกลง นี่นี่นี่จะแล้วห้องฟีดนี่นี่มันเปิดประตูแล้วเมื่อกี้มันเปิดประตูล็อก เอาปิดทาง อุ้ยหลังมาหลังมามาแล้วโอ้ยร้อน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 
กาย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 
สงบแล้วเนี่ยสงบแล้วโอเคสงบแล้ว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 
โอ้ โอ้
เหลือหมูกี่ตัวเหลือหมู
โอ้มือถือกระดูกอยู่
หนีเสือป่าจระเข้ของแท้
กี่คน ไอ้หมูหมูแขวนแล้วหมูแขวนแล้วหมูแขวนแล้วหมดแล้ว
หมุนหมุนเลยหมุนหมุนหมุน
แขวนกัน
เฮ้ยข้างบนนี่มียาอยู่เนี่ยกูวางหมูไม่ได้นะ
นี่กูช่วยพี่ก่อน
เออ
ไอ้กาย
ชื้อโอเคแขวนแล้วเอาลงเลยมั้ยลงเลยไหม
เร็ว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 ให้ไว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 
กูแค่กูแค่
เฮ้ยอะไรอะมีอะไรด้วย
ดูรออยู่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 
ไม่รู้กูเข้านี่ดีกว่า ชั้นชั้นใต้ดินไม่เคยมาเลยเว้ย
มันอยู่ในท่อ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ชั้นดินมันอยู่ชั้นใต้ดินโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้
กูอย่างเร็วเลยอะกูสะดุ้งเลย
เร็ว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 
แม่งตีข้ามเลยอะโอ้สะดุ้ง
เดี๋ยวมันมีใต้ดินด้วยเหรอวะ
อุ้ยท่อรั่ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใต้ดินไงทางที่ก่อนมันจะไปอะ
มาเดี๋ยวกูใส่
ลูกตอนนี้ในมือมีมีกี่คนละ
เดี๋ยวกูใส่นะมันมีคนเดียว
เอาไป
เดี๋ยวนะ
ข้างบนมี
เมื่อกี้ไม่รู้มันจะแบบจะหลอกเร็วกว่านี้ เอ้ยมันจะหลอกเร็วแบบเร็วเร็วเร็วเกิน
ไหนไว้อันหนึ่ง
เอ้า โอ้ชิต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 
โอเคพร้อมเกิดพร้อมเกิด โอเคเกิดแล้วเกิดแล้ว
เอามันสั่นอะไรขนาดนี้วะ
เลยเอาถึงหัวสั่นเลย
ชาลีเอายามาปะ
เออผมลุกมากเลยเมื่อกี้ตกใจมาก
ไม่ได้มาไม่ได้มาหา
ชาลีเอายามา
ช่วยข้าด้วยก็เจ็บเหลือเกินอ่ะโอ้ยเฮ้ย
หมูป่าอย่าอย่า
โอ้โห แม่งใกล้จะหล่นถล่มทุกที่เลยว่ะ เอาวิ่ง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  นั่งวิ่งเร็วมาก
โอ้กูไม่มีไฟอ่ะ
เฮ้ยกูหลงกูหลง
อุ้ยอุ้ยเป็นโดดลงด้วย
เออจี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 เฮ้ยแต่แต่แต่ตอน
ไฟหมดแล้วอ่ะ
แต่ตอนแต่ตอนมันโดดลงมันมันมันแบบมันติดสตันนิดนึงนะ ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยยังค้างอยู่เลยอ่ะ
อู้เร็วมากอู้อุ้ย
กูวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากกูวิ่งโคตรเร็ว
อุ้ย
เอ้า
เชี่ยวิ่งเร็วจัดวิ่งเร็ว
เอ้า
วิ่งเร็วจัด
จริง
โอ้โหมองหาไม่เจอเลยอ่ะ
ใช่มันวิ่งเร็วมากมองไม่ทัน
โอ้โหไปต่อเลยไหมเฮ้ยเจอกระดูกตัวหนึ่งเอาไปไหนแล้วมานี่
หมูกูหลุดแล้วนะหมูกูอ่ะ
ทำถือหมูอยู่เหรอ
เออ
ไปไหนมาดิที่โอ้ยมันจะพังที่นี่จะพังอยู่แล้วต้องรีบแล้วว่ะ
อุ้ยอุ้ย ไอ้นี่มันเดินเร็วมากอ่ะไอ้นี่มันเดินเร็วมากอ่ะ
ใช่เชี่ยแต่เมื่อกี้วิ่งแบบโคตรเร็ว
มานี่
วิ่งเร็วเกิน
ไอ้ตั้งไกลอย่าเพิ่งไกลอย่าเพิ่งไกลอย่าเพิ่งเก็บเก็บกระดูกไว้ก่อนเดี๋ยวได้เก็บกระดูกไว้ก่อน
เออ เหลือกี่ตัวนะเหลือกี่ตัวเหลือสามป่ะหมู
สามสามสามใกล้ใกล้
โอเคงั้นก็เอาทีเดียวให้จบเลย
เอาแล้วชั้นสอง ลองอยู่ ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปชั้นหนึ่งเอ้ยวิ่ง
อยู่ไหน ไหนไหน
วิ่งออกวิ่งเข้าไปไหนแล้วไม่รู้ว่ะ ไปเพียงเร็วเลย
มาแล้วมาแล้ว
เขาอยู่ตรงกูตรงกู
โอ้ยโอ้โห
โอ้โหดูมันวิ่งดิ
แม่งอย่างเร็วกูกูจีไม่ทันเลยอะ
เชี่ยมันเร็วมากใช่
เร็วมาก
เชี่ยมันเร็วมาก
เหลือคนเดียวนะ
ยัง
ไอ้กาย
กายอยู่ไหนก่อนนะกระดูก
เชี่ยมัน ตรงกูมีตรงกูมียาเหมือนกันตรงกูมียาเหมือนกันนึง
ไปเลย มึงใจเย็น
ไม่เห็นว่ะแต่มันหา
โอเคอ่าช่วยด้วย
ยาอยู่ตรงกูเลยครับเอ้ยมามามา
ไปแล้วข้างหลังจีมันจีแล้วไปเอายาตรงชาลีฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ้าวตาย
โอ้เรียบร้อยอ่ะแพ้ว่ะ
เหี้ยเลือด
ยังยังกูกูยังอยู่กูกูยัง
โอ้
โอเคโอเค
อยู่สองคนกูยังอยู่
มันกินอยู่นั่นแหละ
ไฟ
กับไอ้สองคน
ยายาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ายาอยู่นี่เลย
ไหนไหนไหน
ไฟกูหมด
เอ้ยมัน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 นี่แล้วมันคือล่างแล้วแต่ระวังนะ เอ้ยเจ๊ฉีดไม่ได้ โอเค เอาช่วยได้ปะช่วยได้ปะ โอเคเฮ้ยไปก่อนไปก่อนไหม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  มันมันมันเดินเร็วขึ้นด้วยนะ
เหี้ยไฟกูหมดพอดี
มันเดินเร็วขึ้นด้วย
เอาล่วง
โอเค
ยังยัง
ไปชุบต่อชุบต่อโอ้ยอะไรวะโดนอะไรวะเลือดใครโอ้ยเลือดเลือดอย่านะ โอ้ยใช่
ยาไปไหนหมดหาเลยพีทางตัน
ข้างบนมาตรงกลางที่มีไฟเยอะๆอะ
กูได้ยาแล้วกูได้ยาแล้ว
เฮ้ยต้องกูมาแล้ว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 ไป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 สตัน
เฮ้ยกูได้กุญแจกูได้กุญแจกองขังหนึ่งไปแล้ว
โอเคโอเค โอ้ยโอ้ยหมูชาร์จกูอีกอ้าย โอ้ยจะหมูนักหน้าดักหลังเต็มไปหมดแล้วเฮ้
กูได้กองขังหนึ่งมาแล้วกูได้กองขังหนึ่งไปแล้ว
ยเออ
โอ้เลือดกระจายเต็มพื้นข้างล่าง
อะไรเนี่ย
กูโดนหมู
เลยอ่ะ
<laughs> เลาะขาแทะขากูนี่ไงคือสาเหตุที่เราแทะขาหมูบ่อยจนโดนแม่งแทะขากลับ
นี่ไงนี่ไงมีหยิบกระดูกไป
รู้ไว้ซะนะว่า ถ้ากินหมูอ่ะต้องเจ
ชิบหายแล้ว
โอเคเกิดเกิดเกิดวิ่งเร็วเกินเออจริง
ออะไรแบบนี้นะ
ออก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 มา
กะไม่ให้ทำอะไรเลยเออแล้วด่านแม่งแคบมากโอเคเฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวกูคุยเกวงเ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 วง
กูรับกูรับกูรับไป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 กูรับ
เอา เลือดใครเนี่ยมันวิ่งมันตัน มีใครใกล้ตายไหมจะไปชุบ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยหลังกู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 โอ้ยเร็วมาก โอเคโอ้ยเลือดเลือด
ไปไปไปเดี๋ยวกูแทงให้ไปเลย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 
ร้อนเออลงล่างเลย
รับเลยรับเลยเอ้
หมูหมู
แทงให้กูแทงให้เร็วเร็วไป
ยกระดูกกระดูกวางเร็วเร็วเร็ว
วางแล้ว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 มาเร็วดิเฮียมาเร็ว
ไปไปไป ไปดิไปดิ
ไอโอเคมันถอยแล้วถอยแล้วเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
แต่วิ่งนะฮุด ไปไปกายกายอยู่ไหนอะ
โอเค ไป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 แล้วใครจะเติมน้ำมันน่ะประเด็น
ไอ้กายไงกายกายมือว่าง
เออ
ถือหมูอยู่นี่
ว่างเนี่ย
อ๋อโอเค
โอ้ชิ
ไอ้กายรอแทงได้ป่ะกายต้อง
เร็วเร็วเร็วมันมัน
ไอ้ฮุดไอ้กายต้องแขวนแขวนแล้วรอแทงเลยกายรอแทงเลย
ย่อยแม่งเลยย่อยแม่งเลยตอนนี้
เร็วเร็ว
จีก่อนจีก่อนรอบนึงอ่ะจีก่อนรอบนึงนะ
กายต้องไอ้กายต้องจีก่อนไอ้ต้องจีก่อน
จีก่อนรอบนึงแล้วก็ให้มันตันหมุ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 น ชาลีหมุนได้ปะ
ให้เติมน้ำมันก่อน
โอเคโอเค หมุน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 
กายกายเลยกายหมุนเลยหมุนเลย
หมุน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 เฮ้ยเอากูโดนกูโดน มันมาข้างหลังมาข้างหลัง มันมาข้างหลัง
ไปเลยไปเลยหมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหน
ต้องหากระดูกหากระดูก ไปชุบพีไหมคนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ กูมีกระดูก
โอเคโอเคโอเค
โอ้โอ้ชิตโอ้ชิต
หมุนกายหมุนหมุนหมุนกายหมุน
แม่งเข้าหลังผมโอ้โห อ๋อผมสั่เตรียมตัวไว้แบบเตรียมตัวดีๆนะ
หมุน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 จบเลยจบเลยจบเลย
เร็วเร็วกายจบเลยเร็วเร็ว
จบแล้วเหรอ
โอเครอดแล้ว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 
ชนะแล้วใช่ปะชนะแล้วใช่ปะ
ผีผี โอ้
อ่าจบแล้วทุกค
ย
โอ้
น
ย
เอออะไรกันอะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล่นกูถือยาไง
โอ้ยแค่ Team Spirit I think I'm getting the hang of this
ชิบหาย ติด ติดแดงแน่นอนพูดกูว่านะ
ก็มันลงแน่ๆ
โอ้ เหลืออะไรล่ะ นี่ไง
เป็นไปไม่ได้ที่ข้าแพ้กับน้ำมือมนุษย์โง่เขลาอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ
โอ้ดีไม่มีฉากนี้เลย
และแล้วซาตานก็ถูกส่งกลับคืนเลือดของเขาจะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น และต่อไปคือตาของแก ไม่ยังไม่ต่ออีกเหรอ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
จบแล้วครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า
Devour.
อ่ะจบสักทีนะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ดูกันจนจบนะใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละจ้า